โอเคครับผมก็สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม ARK Fantasy ของเราอีกเช่นเคยครับ เราคงจะต้องปักหลักอยู่กันที่นี่นะครับ อาจจะสัก part 2 part นะครับเพื่อทำการฟาร์มในส่วนของเนื้อเน่า แล้วก็ผมมีความคิดว่าผมเนี่ยจะจับนะครับมังกรให้ได้ภายใน2 part ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับ เมื่อกี้มันมีตั๊กแตนด้วยผมก็ฆ่าแล้วก็เก็บโพลิเมอร์มาแล้วนี่ด้านนี้มีอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวต้องเอานะครับตัวนี้นี่แน่จัดไปเรียบร้อย เก็บมาโพลิเมอร์โอเค คือได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ส่วนโดโดไวเวิร์นด้านหน้านี้โคตรโหด อ๋อ มันไม่ใช่โดโดไวเวิร์นนี่หว่าเลื่อนแค่1,000 เดียวโอ้โหกูสากลัว ตัวนี้คือ ROK ใช่ไหมน่าจะใช่ครับ เดี๋ยวขอดูก่อนมันคือตัว ROK คือมันแบบว่าเป็นพี่น้องกับ ROV นะครับทุยไม่ใช่ ไม่รู้มันคือตัวอะไรเหมือนกันอ่ะช่างมันเดี๋ยวผมเติมเลือดก่อน ค่อยๆเติมมา damage ได้อยู่ damage นี่ถ้าจะให้มันกว่านี้ต้องลดลงอีกนะครับ เพื่อที่ให้มันไม่โหดเกินไปเดี๋ยวผมไปปรับลด part หน้าดีกว่า จะได้สมดุลนะไม่งั้นเดี๋ยวมันเก่งทุกตัวจับตัวกระจอกก็เก่งอะไรแบบนี้นะครับ มันจะไม่แฟนตาซีครับผม เอาละเราจะเอาพวกคิตินเคราตินนะจากแมงป่องก่อน จิกไปจิกไปแต่นกผมมันเป็นนกเทคนะมันอาจจะโหดกว่านกปกติ พอสมควรมาแล้วเอาโอเค เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งตัวนี้ฆ่าก่อนดีกว่ามั้งเอาไปครับ โอ้เดี๋ยว เราปั่นไม่ได้มัน cooldown อยู่แป๊บหนึ่งแต่จริงค่าสลบแค่ 4,000 นี้ไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าตอนนี้เราขาดเนื้อเน่าพอสมควรแล้วก็ไอ้ต้นไม้พวกนี้มันให้อะไรพิเศษบ้างไหมเดี๋ยวแป๊บฆ่าไอ้นี่ก่อนตะขาบโหสะท้อน damage แรงมาก ผมขอลงนะครับ แล้วก็ฟาร์มก่อน ด้านนู้นแค่มดแมง ได้ไหมไม่ได้ อ๋อมันคือแบบสิ่งประกอบฉากนะครับ ตัวนี้ไม่สามารถฟาร์มได้ มันน่าจะได้แค่กระบองเพชรละมั้งเนี่ย เอาละไปหาในส่วนของอีแรงต่อนี่ไงข้างหน้านี่ครับ ปั่นครับนี่หุยแกะรีบิมัสโอ้โหเฮ้ยทำไมเท่จังเนี่ย อุ้ยหนามเต็มหลังเลยแล้วจะขี่ยังไงวะเนี่ย ไม่รู้ว่าจะขี่ยังไงเอ้ยเฮ้ยแรงมาแรงมา นี่ไงเนื้อเน่าตรึมต้องการนี่แหละเนื้อเน่านี่แหละ เก็บมาเฮ้ยหรือว่าเราจับแกลิมิมัสดีวะเนี่ย น่าจะทำให้ speed สูงได้495เองค่าสลบ โคตรน้อยแล้วก็งูก็มีค่าสลบไปเนี่ย แต่มันต้อง tame passive อ๋อยิงให้หลับได้จับไม่ได้นี่หว่าเฮ้ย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 อะไรเนี่ย อะไรล่ะเดี๋ยวแป๊บจิกโอ้โหอึดด้วยเกาะหนามากนี่นะจัดไป เอาล่ะเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจับตัวนี้ก่อนแกลิมิมัสขอโบล่าก่อนเลยครับ โบล่า1อัน แล้วก็คลับเราน่าจะมีอยู่แล้ว คลับยังอยู่โอเค แล้วก็โบล่านี่เดี๋ยวเอาไว้ที่เลข5แล้วกัน อ่ะได้ครับมันล็อกไม่ได้ไม่ใช่เหรอวะถ้าจำไม่ผิดนะแต่ไม่รู้นะอันนี้เป็นตัว mod อาจจะล็อกได้ล็อกอยู่ปะ ไม่อยู่ไปนู้นแล้วโอ้โหตัวนี้ไม่ได้ครับ ไม่ได้ค่อยว่ากันเดี๋ยวเราต้องไปหาพื้นที่ในการสร้างบ้านมีคนคอมเมนต์ว่าอยากให้ผมเนี่ยไป สร้างบ้านบนเกาะเล็กๆเมื่อ part ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยหาที่เหมาะๆผมก็ลืมแล้วไม่รู้ไอ้กล่องนั้นมันอยู่ตรงไหนเลยเนี่ยเดี๋ยวเอานี่มาด้วย obsidian อ่ะเก็บมา เก็บไว้ก่อนดีกว่าตอนจะหาแล้วไม่มี เพราะบางทีเวลาแม่งจะใช้หาไม่เจอทุกที เก็บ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 เอาละเรียบร้อยครับผม ไปหาทำเลเหมาะๆกันดีกว่าในการจับสัตว์ ตรงไหนดีที่จะวางของได้ ข้างบนนี้มันจะวางของได้บอกว่าเนี่ยโอ้โหตรงนี้งูเงี้ยวเขี้ยวขอเติมครับ ข้างล่างมีตัวกอเหล็กกอเทคเพียบเลยอุ้ยสามขาวก็ใช่เหรออ๋ออันนี้สามขาว X โอ้ นี่ก็ดีดิ ค่าสลบแค่ประมาณ700เอ้ยมีนี่ด้วย แมกมาซอนั่นไงผมว่าแล้วถ้าเกิดว่ามีลาวาเนี่ยน่าจะมีแมกมาซอครับจริงๆด้วย แล้วไอ้ตัวที่มันวางไข่มันอยู่ไหนวะเนี่ย อุ้ย map มันเท่มากเลยเนี่ยตรงนี้มีไฟขึ้นมาด้วยครับ มันคืออะไรวะเนี่ยไฟออกมาจากตรงนี้ไม่รู้ว่ามันทำ damage ได้หรือเปล่า ยังหาพื้นที่วางไข่ไม่เจอ เดี๋ยวต้องสำรวจรอบๆนี่ไงตรงเนี้ยลาวาครับ ทีเล็กก็อยู่นะ รังไข่มันน่าจะอยู่แถวๆนี้ ฝั่งนู้นไม่มี หาต่อหาต่อเฮ้ยแล้วนี่เขาอะไรวะเนี่ย โอ้โห map มันเท่แฟนตาซี ลงก่อนลงก่อน อุ้ยผมว่าผมน่าจะตีมันไม่ได้แล้วก็อันนี้ตัวเฮ่โอ้ยโอ้ยแตกแตกอู้แตกระเบิดของตึมเลยของอะไรบ้างวะเนี่ยเก็บก่อน อ๋อเหมือนเดิมเหมือนเดิม เหมือนกับไอตัว mod shop ที่เราเคยฆ่า แล้วก็มีถุงของโห ในถุงนี่แหละของดีเยอะเก็บมานี่แหละพวกอิเล็กทรอนิกส์นี่แหละต้องการครับ เพราะว่าเป็นวัสดุที่มันต้องใช้ fabricator ในการผลิต เราเก็บอย่างนี้ง่ายกว่าเยอะ เอาละเดินทางต่อดูด้านในบ้าง โอ้ยตรงนี้มีหลายตัวเว้ยตรงนี้ต้องมีไข่แน่นอน ดูให้ดีถ้าเจอไข่ได้เอาไปครับ แมกมาซอนี่น่าเล่น ไข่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  หาไม่เห็นต้องรอละมั้ง หรืออยู่ข้างบน เนี่ยข้างบนมันก็เกิดนะครับ ข้างบนก็ไม่มีรังว่ะ เดี๋ยวเราขึ้นสูงก่อน ตรงนี้มีป่ะตรงนี้ก็ไม่มี โอ้ยรังหายากมากเลย ไม่มีครับ เอาละงั้นก็ต้องปล่อยให้เวลานะครับในการแบบทำการผสมพันธุ์กันสักครู่ ไม่งั้นมันก็ไม่น่าจะมีรังออกมาได้เอาละเราไปกันดีกว่าแล้วมีโกเลมไหมโกเลมไม่เห็นเลยนะครับเนี่ย น่าจะไม่มีโกเลมไว้ทุกคน ผมจะไปสร้างพื้นที่ในการผลิตของไหนดี เอาริมนี้ได้ไหมจะหล่นปะกลัวหล่น <laughs> ไม่ใช่อะไรกลัวแบบมีตัวมาตีแล้วหล่นไม่เอาดีกว่า ไปต่อไปต่อ เอาข้างหน้านี้ดีกว่ามั้งเนี่ยอุ้ยตรงนี้ก็ยังมีแมกมาซออยู่เลยถ้าฆ่าไหวปะเลือด 3,200 เดี๋ยวลองดูนะตรงนี้ครับ จัดปันครับเอ้ยแรงอยู่แรงอยู่ นี่ท้าทายท้าทายโอ้ดี <laughs> โอ้โห อะไรเนี่ย ลอยขนาดนี้เลยเหรอแม่ได้กำมะถันด้วยเอามีท้าทายท้าทาย ได้หมดได้หมดนี่ดี <laughs> ตายฮามากเลยมึงตายโคตรลอย มีแถมลูกดอกอย่าสลบมาด้วย มีตัวนั้นด้วยดีกว่าโทนี่ดากอนนะครับ เอาละไปต่อไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนี่แหละตรงนี้ละสวย กำลังดีเฮ้ย มันมีมังกรสองหัวด้านนู้นด้วยมันโหดนะ ไม่ได้ไม่ได้ ข้างบนเหมือนเป็นบาเรียป่ะ บนภูเขาไฟอ่ะ โหตรงนี้ก็หมาเยอะอีกอะไรวะ ตรงนี้วางได้ไหมเนี่ยตรงนี้ก็เล็กไม่น่าวางได้ เฮ้ยแล้วนี่ซากอะไรวะเนี่ย เหมือนมีซากปรักหักพังตรงนี้ว่ะนี่มันเป็นตึกสวยๆพังเนี่ยนี่ไงผมรู้แล้วผมอยู่นี้ อันนี้น่าจะวางของได้อยู่นะ อันนี้เคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่เอาละเรียบร้อยครับน่าจะวางได้ ต้องลองดูไม่รู้เหมือนกันวางได้หรือเปล่าเอา foundation ไม้มาก่อน foundation ไม้อยู่ตรงนี้โอ้โหมองไม่เห็นเมื่อกี้ เอามาเตรียมเลยนี่ไงวางได้พอดี วางได้อันเดียวเอาอันเดียวก่อนนะครับแล้วก็เอาเป็น mortar มา เราต้องผลิต narcotic จัดไป ลงเลยครับสำหรับพลังเวทผมจะไม่สนใจอะไรมันมากแล้วนะเพราะว่าผมจะเล่นเหมือนเดิมเอ้ยไปมาแล้วไม่ทันแล้วเอื้อโอ้ยเร็วเร็วเร็วฝากด้วยโอ้โหอุ้ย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 พุ่งไปแล้วจัดหน่อยจัดหน่อยแตกไปอันนึงโอ้โหมาตีโคกกูแตก โอ้โหมันไม่ปลอดภัยไว้ตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บเคลียร์ก่อน ต้องเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ให้หมดเลย เอาแบบแม่งไม่ให้เหลือแมลงสักตัวหนึ่ง นี่ด้วยตัวนี้ด้วยไอตัวนี้แมลงน้ำมันนี่ว่า จริงๆตัวนี้ไม่ต้องฆ่าก็ได้เพราะว่าไม่อันตรายเท่าไหร่อุ้ยปั่นวืดอุ้ยอุ้ยตะกแตน damage แรงว่ะ ตะกแตนนี่ถ้าไม่มียานี่ไม่ได้นะครับมันจะตีแต่ถ้ามียาเนี่ยก็ใช้ ไอ้พวกเขาจับตอนนี้มันจับด้วยเขาแรดได้แล้วเมื่อก่อนมันไม่ได้แต่ไม่รู้ว่ามันจับได้จริงหรือเปล่าแต่มันขึ้นโชว์ในกล้องอ่ะน่าจะได้แหละมั้ง วิค่าสลบผมขึ้นว่ะเดี๋ยวเบอร์รี่ สีขาวก่อน เอามา กิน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 ประทังไว้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวสลบนะครับแล้วก็ทีนี้ narcotic spoiled meat กับเบอร์รี่ดำเติมแล้วก็ spoiled meat spoiled meat ที่ผมเนี่ยน้อยเดี๋ยวต้องเอาในนก มีเบอร์รี่ด้วยแล้วก็ spoiled meat 600กว่าโหเนื้อ prime โคตรเยอะขอโอ้ยโอ้ยมาอีกแล้วเหรอหรือไง เฮ้ยโอ๊กนี่ไงกูว่าแล้วไงโอ้โหมันตามมาจากตรงนู้นกูสาไม่ฆ่ามึงแล้วนะเมื่อกี้เห็นแล้วแต่ว่าคิดว่ามันอยู่ไกลมันคงยังไม่ตามแม่งสรุปเลยตามเว้ย เอาล่ะมา รอบนี้น่าจะไม่มีใครมาขัดจังหวะแล้วนะเติมเรียบร้อยเดี๋ยวเอ็นเกม ยังไม่มีเอาพิมพ์ผิด <laughs> พิมพ์ผิดเจอเลย แล้วนี่อะไรวะเนี่ย มียาแปลกๆอะไรเพียบเลยเนี่ยอ๋อมีการเพิ่ม แล้วก็อ๋อนี่เพิ่มความหิวใช่ไหมโอเค หลายอย่างเลยเนี่ยเราต้องใช้ลูกดอกสีฟ้านี่โคตรดี เราต้องทำยานะครับทั้งหมด10ขวด เอาละถึงป่ะถึงพอดี ได้10ขวดน่าจะขาดแค่เบอร์รี่ทุกคนลองเติมอันนี้ต่อเติมอันนี้ก็ไม่เพิ่มแล้วเบอร์รี่นี่แหละเบอร์รี่นี่ฟาร์มเองก็ได้โอ้หัวเกรียนเป็นแม่ชีเลยมิยาบิกู แป๊บเปลี่ยนเป็นเสื้อหนังเลยดีกว่าตอนนี้ ชุดหนังไป เอาแบบครบเซต เรียบร้อย จัดใส่จัดใส่ นะ แล้วก็เดี๋ยวเราใส่นี่ด้วยนะครับหมวกแม่มดนะครับผมถอดออกมาก่อนนี่ อย่างนี้ค่อยดูแบบเข้ากันหน่อย โอเคกำลังจะมืดแล้วต้องรีบหน่อยแล้วครับตอนนี้ ฟาร์มเบอร์รี่ตรงไหนได้บ้างวะเนี่ยโอ้โหแล้วแดนทะเลทรายนี่ต้องบอกเลยว่าหาพุ่มไม้ยากมาก พุ่มไม้พุ่มไม้พุ่มไหนได้บ้างวะเนี่ยมืดเตอะตื้อไม่ทันแล้วว่ะทุกคน วันนี้เดี๋ยวค้างแรมกันตรงนี้ก่อน ไปไหนไม่ได้แล้วโอเค เราต้องวางแคมป์ไฟด่วนๆแล้วครับ แคมป์ไฟ1อัน โอเคนี่คือดนตรีในการเปลี่ยน ของบรรยากาศนะครับจากกลางวันเป็นกลางคืนนั่นเอง ไม้เติมแล้วก็เนื้อ ใส่เลยเนื้ออะไรดีวะเนื้อธรรมดาแล้วกัน ย่างเอาย่างแบบ2เนื้อเลยดีกว่า เรียบร้อยแกมมาช่วยหน่อย นี่คือบรรยากาศดีๆนะครับณเกาะแฟนตาซีลาวาตรงนี้โอ้โห สวยเลยทีเดียว เนี่ยเหมือนเราได้ชมธรรมชาติเลยเว้ย เกาะมันมีสีเขียวสีฟ้าอะไรผสมผสานแล้วมองเห็นแสงด้านนู้นด้วยเว้ย แล้วมันมีทองทองนั้นคืออะไรครับเนี่ย ต้นไม้นะครับใบเป็นสีทองส่องสว่างในยามค่ำคืนได้ เราต้องลงไปตัด <laughs> สักหน่อย อันนี้ได้เท่าไหร่แล้วได้13พอแล้วตอนนี้เราน่าจะจับได้1ตัวถ้าเรายิงไม่พลาดนะครับแต่ผมว่ามันเสี่ยงเกินไป เดี๋ยวยังก่อน เพราะว่าลูกดอกนี่ มันต้องใช้อย่างน้อยๆก็5ดอก ผมลองตัดต้นไม้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เอาละครับลง ขอขวานหน่อย ลองนี่ตัดได้เปล่าโอ้ยเสียดายเว้ย คือต้นสีเหลืองนี้ตัดไม่ได้ อ๋อนกเราก็ให้ความสว่างพอสมควรเอ้ยเอ้ย ไอ้นั่นหนอนยักษ์ปะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่จริงด้วยว่ะ ออกมาติดบ้างนี้ตีได้ป่าวะเนี่ย ถ้าตีได้นี่ดีเลยนะ เดี๋ยวลองดูครับทุกคน โอเค ย่องมาจิกย่องมาจิกอุ้ยอุ้ยมันยืดยืดอยู่ด้านบนเฮ้ยเอา อันนี้ไม่ใช่ อันนั้นไม่ใช่หนอนยักษ์ก็อยู่ข้างหลังอันนั้นอะไร กูนึกว่าซากมัน ตกกระจายหมด สรุปเลยคือไม่ใช่ซาก ไปเลย เดี๋ยวผมต้องไปหาเบอร์รี่ นี่หย่อมนี้น่าจะได้แถวเนี้ย เจอแล้วมันจะตามผมมาไหมเนี่ย ลงจอดก่อน เอาละ มาเลยเริ่มฟาร์มกันเลย เร็วๆๆขอเบอร์รี่ดำเยอะๆหน่อย โอ้โหฟาร์มได้น้อยว่ะ ต้องเอาสามเขาก่อนแล้วมั้งเนี่ย สามเขาตัวนู้นแม่งก็ bug จะเอารีโมทมา warp ออกก็รีโมทผลิตโคตรยาก รู้แล้วว่าลูกหนึ่งที่เราผลิตได้เนี่ยเราจะใช้กับตัวอะไรสามเขาเว้ย โอเคกลับบ้านก่อน บ้านผมจำง่ายฮะอยู่ตรงนี้นี่แหละเดี๋ยวผมจะทำให้สวยเลย แต่ต้องใช้คู่กับ mod โอโซ แม้จะสร้างยากเพราะพื้นที่มันเฉียง เนื้อกินมาแล้วนะครับเล็กน้อย เอาละทีนี้เบอร์รี่เติมเพิ่ม เติมไปได้อีกนิดนึง จัดมาอีก12อันนะครับระหว่างรอนี้จริงๆอยากจะลองใช้ท่านี้ว่ะ ออกมาไหมเฮ้ยออกมาแล้ว เอาออกมาได้เลยนี่ เฮ้ยแล้วก็รู้สึกว่าใส่ที่ขี่ได้ด้วยทุกคนเลยออกมา228นะครับนี่คือเวทอัญเชิญสัตว์โอ้โหค่าพลังโคตรโหด เดี๋ยวขอที่ขี่ raptor ก่อน เรายังไม่ได้เรียนรู้ engram เฮ้ยมันช่วยเราได้ เอามาของน่าจะพอ จัดไปครับ โอเคเรียบร้อยครับ raptor ผมใส่ costume ได้ด้วยนี่ก็จะดูเป็นแบบคลาสสิกการ์ตูนเฉด เติมน้ำหนัก มันอยู่ได้แป๊บเดียวเองนี่เอ้ยจะหมดเวลาแล้วเร็วเร็วหน่อยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยพุ่งพุ่งสวยแล้วต้องโดดแล้วต้องโดดแล้วโอ้โห มีเวลา70กว่าวิที่จะช่วยเราทำการแบบเวลได้มา เร็ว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 เดี๋ยวมันหายโอ้โหบ้าเอ้ยออกมาไวเกิน ยังไม่ทันจะได้ใช้อะไรหายซะแล้วเร็วเร็วเร็วคิงบูคิงบูคิงบู จับเองยังง่ายกว่าอีก ง่ายกว่าผลิตของอีก ไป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 ตัวละครผมหิวน้ำว่ะเอ้ยผมลืมดูเลยว่าตรงนี้มันไม่มีน้ำกิน ทำไงดีวะเนี่ยต้องหาจากแมลงน้ำแล้วแหละ เลือดจะหมดแล้วด้วยสวยแล้วกู ไม่ทันดูเว้ยลงครับ raptor เดี๋ยวก็หาย ตอนนี้เอาของคืนมาก่อน คืนไปมึงจะหายก็หายไป ทางเดียวคือกินเบอร์รี่ประทังชีวิตไปก่อน ได้อยู่ได้อยู่ จัดไปก่อนจัดไปก่อนแก้กระหายน้ำ มา กินไป โอเคผมจะไปหาน้ำได้ที่ไหนบ้างวันนี้ สงสัยต้องบินข้ามเกาะไปก่อนวันนี้ เอาล่ะเรียบร้อยครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปหาน้ำกินก่อน ผมว่าด้านนี้น่าจะมีข้างบนเนี้ย ไปดูเกาะด้านบนนี้ก่อน ตอนนี้ narcotic เราพร้อมแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นลูกดอกยาสลบ เอาเป็นสีฟ้าก่อนนะครับสำหรับ narcotic สีฟ้าได้2แล้วก็ลูกดอกต้องเรียนรู้ engram สีฟ้ามาด้วย สีฟ้าตัวนี้ เอามาเรียบร้อยครับ ที่ทำการ craft ลูกดอกปกติมาก่อน แล้วค่อยเปลี่ยนเป็นสีฟ้า กับธนู ธนู1อัน จริงๆแล้วถ้าจะให้ดีเราต้องใช้กับ พวก crossbow นะครับค่าสลบมันจะได้เยอะมีน้ำไหมเนี่ยแถวนี้ ข้างบนนี้ก็มีแต่ลาวาไม่มีน้ำครับ กูกินลาวาแทนเลยได้ไหม <laughs> ลวกปากแน่ ไปต่อไปต่อ มีผลึกแดงๆนี่จะให้อะไรวะ โอ้ยข้างบนนี้จะว่าไปแล้วนี่ก็เงียบสงบดีเว้ยไม่ค่อยมีตัวประหลาดนะครับเดี๋ยวลองมาดูที่ปล่องภูเขาไฟดิ ปล่องภูเขาไฟเฮ้ยเหมือนจะเข้าได้ บางทีข้างในนี่อาจจะหาแร่กับหาน้ำได้ก็ได้ครับ อุ้ย ในปล่องภูเขาไฟเนี่ยเต็มไปด้วยสิงสารสัตว์ที่แบบว่าหน้าตาโหดเหี้ยมอำมหิต นะครับแล้วก็เรืองแสงตัวเทคเพียบเลย อ๋อมันทะลุลงมาด้านล่างได้นะครับ มันไม่ใช่ถ้ำตอนแรกนึกว่าเป็นถ้ำไม่ใช่โอเคครับ งั้นไปกันต่อตอนนี้ปิดแกมมาได้แล้วเดี๋ยวหาเกาะที่มีน้ำก่อน ข้างหน้านี้มีน้ำตกตรงนี้ก็มี โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาติด มันไปได้แค่นี้ อะไรวะเนี่ย ตรงนี้สุดแบบแล้วเหรอ โอ้โห สุดแบบแล้วต้องไปทางนู้นครับตรงนี้ไม่ได้ อ๋อมันทำให้สวยอย่างเดียวนี่หว่ามันก็มีสุดเหมือนกัน เดี๋ยวทุกคน เกาะบางอันเป็นเกาะหลอกนะครับ ต้องเป็นด้านหน้านู้น ด้านหน้านี้ก็น่าจะได้เดี๋ยวลองดูเอาละทุกคนตอนนี้เรามาถึงเกาะนี้แล้วนะครับผมว่าเกาะนี้สวยมากเดี๋ยวเราจะยึดตรงนี้เป็นบ้านเราเลยครับ โคตรสวยแล้วก็นี่มีฐานอยู่แล้ว เราแค่มาวางโครงสร้างเองแต่ว่าไอ้น้ำตกที่เราเห็นเนี่ย มันไม่สามารถกินน้ำได้หรือไงวะอ๋อมันเป็นน้ำที่ เหมือนจะน้ำหลอกวะเดี๋ยวแป๊บลงมาอีกทีโอเคโอเคเข้าใจแล้วผมต้องโดดลงไปในน้ำนี้เลย นะครับมันน่าจะเป็นน้ำเดี๋ยวลองดูเว้ย โดดแล้วนะ กูจะล่วงไหมคอปเตอร์ไม้ไผ่กูก็มีลองดู กิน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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันหลอกนี่หว่า กินไม่ได้เหรอ <laughs> เฮ้ยไม่หลอกกูงี้เดี๋ยวลองดูตรงนี้ตรงนี้อาจจะเป็นน้ำ ถ้าตรงนี้ไม่ใช่น้ำก็เราจะจัดคอปเตอร์ไม้ไผ่ทันที ขอให้ใช่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ ไม่มีน้ำเลย ไอ้บ้าหลอกกันนี่หว่าปั่นดิปั่นดิโอเคเดี๋ยวขึ้นไปครับไม่เป็นไรมีนี้อันนี้บินได้ ค่อนข้างใช้เวลาในการปั่นนานอยู่เหมือนกันแต่ข้างล่างอ่ะน่าจะมี แต่ข้างล่างไกลเกินไม่ไหวหรอกคือทางเดียวที่เราจะมีน้ำกินเนี่ยเราต้องลงไปด้านล่างอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ลงไปนะทุกคนเดี๋ยวผมหาแมลงน้ำเอาดีกว่า เอาละเอาเป็นว่าไปจับสัตว์กันเลยตัวแรกเอาเป็นสามเขาก่อนนะครับตอนนี้ เฮ้ยแต่ตัวนี้ก็ได้นี่โมเรลาท็อปเนี่ยดี ฟาร์มเบอร์รี่ได้เหมือนกันครับ แล้วก็สามารถเก็บน้ำได้ด้วยเอาละตัวนี้แหละเหมาะค่าสลบอยู่ที่529เอ้ย22ไม่ใช่29ธนูก่อนครับธนูมาติดตั้งไว้ที่เลข4เรียบร้อยแล้วก็ลูกดอกสีฟ้า ลูกเดียวน่าจะอยู่ผมว่า โอเคพร้อมครับเอาตัวเลเวลเยอะเลย ตัวนี้เป็นคู่ผัวเมียกันพอดีตัวเมียแล้วกันนะครับผม ดีดใส่คอครับล่วงเปล่าถ้าไม่ล่วงได้ซ้ำเอาล่วงเรียบร้อยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เฮ้ยเฮ้ยด้านหลัง หมา โดนแล้วโดนแล้วแต่ไม่รู้จะสลบหรือเปล่าถ้าสลบก็เอาไว้ด้วยเลย เรียบร้อยครับหมา แล้วก็ไอ้ตัวนู้นมันจะฆ่าผมผัวมันดุไว้ผัวมันดุเอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาหนีหนีหนีปล่อยไปแล้วกัน ส่วนตัวนี้ผีเสื้อผีเสื้อนี่จะมีซิ้วนะครับ อุ้ยข้างหน้ามังกรสองหัว ต้องระวังนะตัวนั้น แล้วหมาหายไปไหนเนี่ยหมาอ๋อนี่หมาสลบตรงนี้โอเคเฮ้ยเฮ้ยไมโครแรปเตอร์หล่นอุ้ย ระวังระวังระวัง โอเคเรียบร้อย passive ได้อยู่ได้อยู่ เรามีสมุน2ตัวแล้วโอ้ยยังมาเพิ่มอีกพลังสายฟ้ากูยิงได้เปล่านั้นโดนเฮ้ยวันนี้ยิงได้โดยที่ไม่ต้องเปิด mana ครับ มาได้เอายิงอีกลูกหนึ่งไม่ออกแป๊บหนึ่งเฮ้ย รู้สึกว่ามันเปลี่ยนใหม่ทุกคนมันอัปเดตมันมีคาถาเวทแล้วผมมีคาถาเวทแล้วเนี่ย <laughs> แจ๋วแจ๋วแจ๋ว สุดยอดเลย ตอนนี้ผมเอาไอ้ mod เวทที่มันมี2อันนะที่มันซ้อนกันออกไปอันนึงมันก็เลยหาย bug มึงเนี่ย เฮ้ยใช้ได้ ตอนแรกที่มัน bug เพราะว่ามันลง2อันควบกันเดี๋ยวลองยิงดูปั๊มไม่ตายเว้ยแต่แสงสายฟ้าหายไปไหนเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมาไวเลยเฮ้ยกี่ตัวเนี่ยโอ้โหไม่ไหวขี่นกดีกว่า เพิ่งจะมีคาถาเวทมาเลยมาเลยมาเลยจิกหน้าจิกหน้าโดนข้างหลังข้างหลังบินไปไหนแล้วเนี่ย ไปนู่นแล้วทุกคน เดี๋ยวรอจังหวะโอ้ยล่อนใหญ่ล่อนใหญ่เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง จัดปาน โคตรแม่น ต้องเล็งให้แม่นแล้วจัดทีเดียว เรียบร้อยครับผมลงนะครับ เดี๋ยวเอาไฟมาด้วยไฟยิงออกปะเนี่ย เฮ้ยไฟอันนี้ไม่ใช่นี่ อันเมื่อกี้มันเป็นไฟ essence มันต้องเป็นไฟที่ยิงได้อ๋อพลังไฟยิงได้เลยหลุดไปด้วยเลยนี่หว่าที่เราอัปเกรดมาช่างมันไม่เป็นไรแล้ว mana อยู่ไหม mana มี 7,500 ครับ โอเคว่าแล้วทำไมเมื่อกี้เรา เรียก raptor มาได้คือ point มันน่าจะเยอะเติมเบอร์รี่ม่วงไปให้กับโมเดลลาท็อป กินครับตอนนี้ เรียบร้อยครับ1ตัวโมเดลลาท็อปครับผม เมื่อกี้มันมี Terror Bird ด้านนู้นด้วยเดี๋ยวเราต้องระวังให้ดี เราเอาที่ขี่มาก่อนที่ขี่มัน craft ได้เลยอันนี้ไงมาแล้วใช่ปะ อ๋อคือ engram ไม่มาด้วยนะครับทุกคน เอาแล้วกูจะผลิตที่ขี่ไงเนี่ย มึงให้มีสัตว์แต่ไม่มี engram มันต้องลง mod Scorched Earth Expansion เพิ่ม ตอนนี้ยังไม่ได้ งั้นค่อยว่ากันก่อน สรุปเลยคือจับฟรีไว้ตัวนี้ขี่ไม่ได้งั้นกูมาขี่หมาแทนก็ได้วะ ไอหมานี่กินเนื้อพรามนะครับเนื้อพรามมีเมื่อกี้โคตรเยอะ จัดไปให้มันหน่อย เรียบร้อยครับหมาโอเค วันนี้น่าจะได้แค่นี้นะครับผมตัวที่เราจะจับ เติมน้ำหนักไปก่อน เลือดแค่400กว่า เอาละที่เหลือ standby รอเดี๋ยวมาเดี๋ยวพันหน้าค่อยเติม expansion ไปนะครับถ้าเติม expansion ไปน่าจะมีที่ขี่ครับได้ หรือว่าเราเติมพักนาเซียไปด้วยถ้าเติมพักนาเซียเนี่ยที่ขี่อะไรมีหมดนะครับแล้วก็ไดโนเสาร์ค่อนข้างสนุกด้วยเดี๋ยวเติมพักนาเซียดีกว่า เป็น mod ที่สนุกสุดแล้วผมว่าพักนาเซียเอาข้างหน้ามาแล้วครับตอนนี้มาเด้มาเด้อ้าวได้อยู่ damage เดิมๆก็แรงอยู่แล้วน้ำหนักไปก่อน stamina ครับส่วนเลือดนี่ค่อยๆเติม ไอ้พลังฮิวผมก็หายไปด้วยนี่หว่าเนี่ย ตกลงตัวไหนมันสมบูรณ์กันแน่วะ ไอ้พลังเวทเนี่ยเดี๋ยวเราต้องลองเอาอันนี้มาอีกรอบหนึ่ง ไอ้ Nexus Magic ตัวนี้มันใช้5ลองดูอันนี้คือของที่มันอัปเกรดใหม่แล้วนะตอนนี้ มีชายด้วยครับชายเอามาทำอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวต้องลองลงชายดูก่อน เอาละลงนี้ได้ป่ะเฮ้ยลงได้อาจจะเป็นการขอพรขอพลังครับ เปิดข้างในได้ข้างในมีคราฟของ อ๋อนี่ไงมันก็จะมีเวทเหมือนกันแต่ เวทมันจะไม่มีเลเวล คือตอนนี้เราน่าจะต้องเลือก mod หนึ่ง ซึ่งผมว่าไอ้ mod ที่แล้วอ่ะอาจจะดีกว่าไหม หรือยังไงเดี๋ยวลองเอา charcoal กับเหล็กใส่เฮ้ยเหล็กก็ไม่มีแล้วเหล็กหมด อันนี้โอ้อันนี้มันผลิตยากกว่านี่ งั้นแสดงว่าเราต้องใช้ mod เก่า เราต้องเอาอันเนี้ยออกแล้วเราก็เอา mod ตัว Nexus ธรรมดามาตัวนี้เดี๋ยวเอาออกนะครับ ผมไม่รู้ว่าไหนดีกว่ากันยังไม่ได้ลองเล่นแต่ผมว่าอันเก่าน่าจะดีกว่าเพราะมันยิงเป็นลูกสายฟ้าออก ตัวนี้มันมีรูปคาถาเวทจริงแต่แสงมันไม่ออกเว้ยถ้าแสงไม่ออกก็ไม่มันอยู่แล้ว ข้างหน้าหมาครับ หมาตรงนี้จริงๆน่าจะพาเข้าพวกเหมือนกันเว้ยแล้วก็มีตัวนู้นด้วยตัวนู้นตัวปีนต้นไม้ไทราโคริโอเสียดาย เราจับไม่ได้เพราะว่าเราไม่มี narcotic นะครับเหลือแล้วเฮ้ยเข้าด้านหลังแล้วเร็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 วอุ้ยกัดคนแรงเร็ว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 เอื้อเอื้อโอ้โอ้อุ้ยแม่งเอ้ยกัดด้านหลังหันหลังไปกัดเกือบไม่ทัน เกือบไปได้โย เดินหน้าสำรวจก่อน ต้นไม้พวกนี้ไม่มีตัดได้เลยเนี่ย เดี๋ยวลองดูดิตัดได้ป่าวะตัดไม่ได้กูเลยไม่มีเวทฮิวเลยทีเดียว พอไม่มีเวทฮิวก็ลำบาก เอามาเคลียร์ด้านนี้ก่อนเสือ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 มามาเอาเด้เอาเด้ข้างหน้าเอาเปล่าเอาเปล่าแก๊งทูดอนแก๊งทูดอนมาเลยครับ3 ต่อ 1 3 ต่อ 1ด้านหลังเซเบอร์เซเบอร์เข้าเซเบอร์โหดเซเบอร์โหดอุ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้สุดยอดอย่างแรง เอาละตรงนี้นี่ไงแหล่งฟาร์มเบอร์รี่เพียบนะครับทุกคน นี่ถ้าเกิดว่าผมมี3เขาอะหรือว่าขี่ตัวโมเดลลาท็อปได้ผมก็ได้แล้วเนี่ยเฮ้ยนั่นมัน Nameless ไม่ใช่เหรอ เอา Nameless ก็มา ขึ้นมาจับได้ด้วยจับ passive เฮ้ย ปกติ Nameless มันจับไม่ได้นี่หว่าเดี๋ยวลองดูครับ ถ้าจับตัวนี้ได้ละมึงมันแน่ เอาละโอเคหมาผมนี่ให้ลองนี้ก่อน เติมเลือดไปก่อนเลือด 3,000 แล้ว ไม่มีฮิวด้วย ไปจับ Nameless กัน ข้างหน้านี้ซิลนะครับ ไปไหนแล้วเนี่ย นี่ด้านหน้านี้ครับด้านหน้านี้ ย่องครับย่องไปก่อน ย่องมาย่องมาย่องมา โอ้โหไวนะเนี่ยกระโดดดึงดื๋ยดึงดื๋ยอยู่เนี่ยไวมากนะครับใส่ครับเรียบร้อยครับ อ๋อมันไม่ใช่ Nameless ธรรมดามันชื่อควินกันนะครับ ขี่ได้โอ้โห นี่คืออสูร Nameless ที่เท่มาก นั่นเราไม่เคยขี่นะครับ Nameless อย่างนี้มาก่อนเหมือนกอลัมเลย <laughs> นี่ถ้ากูทาสีขาวนี่กอลัมชัดๆ ไปทำอะไรได้บ้างเนี่ยโอ้โหตบเบิร์ดกะโหลก มีเบิร์ดกะโหลกมีกัดนะครับ กด C คำรามมีสมุนไหมสมุนไม่มี ค่าพลังเป็นไงบ้างวะเลือด770นะครับหมาตามมาแล้ว damage 600กว่า speed เดี๋ยวเติมไปก่อนแต่ใส่ costume ได้อยู่ เลือดไป 1,200 ไปกลับบ้านกันวันนี้เราเอาแค่นี้แหละครับ เวลาวิ่งมันจะเป็นเดินเดินกระโดดกระโดดนะครับแต่ว่ามันก็สามารถที่จะก้มลงสี่เท้าได้เวลาอยู่เฉยๆหมาเร็วหมา อุ้ยเท่อยู่เนี่ยพอดูนี้เข้ากับแม่มดแบบเรานะครับเอาละโอเคทุกคนเดี๋ยวค่อยเล่นกันนะครับใครอยากจะดูกันต่อกดไลค์ก่อนเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูนะตัวนี้ใน part หน้าสำหรับในคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับผม